สวัสดีครับ ผมอาคมธรรมานุกุลธร วันนี้อยากจะมาแบ่งปันถึงชีวิตที่มีเป้าหมาย อยู่เพื่อพระเจ้าและใช้ชีวิตเราในสังคม ก่อนอื่นในวัยเด็กนั้น และในช่วงวัยรุ่นนั้นตอนที่ผม ก่อนมาเชื่อมาเป็นคริสเตียน ผมมีความใฝ่ฝัน อยากจะ ทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น ใช้ชีวิตอยู่เพื่อสังคม ผมมีความฝัน หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นฝันอยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอล อยากประสบความสำเร็จอยากเป็นผู้นำ มีความใฝ่ฝันว่าตัวเองนั้นอยากเป็นนักสังคมสงเคราะห์ มีความใฝ่ฝันว่าชีวิตนั้นอยากเป็นนักการเมือง มีความใฝ่ฝันว่าชีวิตนั้นอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จและมีผลต่อสังคมได้จริงๆแต่เมื่อผมมานึกถึงความใฝ่ฝันที่มันเป็นเพียงแค่ความฝันนั้นผมรู้ว่ามันค่อนข้างจะห่างไกล จากความเป็นจริงเพราะในชีวิตของผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งในสังคม เป็นคนที่ดูเหมือนไม่มีโอกาสในสังคมเพราะว่าครอบครัวนั้นก็ค่อนข้าง ยากจน เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง เป็นคนที่รู้สึกว่ามีปมด้อยในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของพ่อ ที่ไม่ได้ ใช้ชีวิตไม่ได้เคยเห็นพ่อมาเลยในอดีตที่ผ่านมา รวมทั้ง ชีวิตนั้นก็พบกับเพื่อนที่โรงเรียน เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างเกเร แล้วก็ไม่มีเป้าหมายใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆความใฝ่ฝันของผมทั้งหมดนั้นก็ค่อนข้างเลือนลางไป จนกระทั่ง ผมมีโอกาสได้มาเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ วันนั้นเป็นวัน เริ่มต้นชีวิตของผมผมได้ตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมในคริสตจักร ในคริสตจักรนั้น ต้องการอยากจะให้ ผมได้มีส่วนร่วมผมพอดีผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลผมได้ทำการฝึกสอนเป็นโค้ชสอนกีฬาฟุตบอลในเยาวชน ในแถวชุมชนที่ผมอยู่ในแถวสลัม คนที่พาผมมาตัดสินใจเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์นั้นเห็นว่าผมนั้น มีหน่วยก้านดีน่าจะมีโอกาสได้ มาเปิดชมรมฟุตบอลในคริสตจักร ผมก็ตัดสินใจเมื่อถูกเรียกร้องเมื่อถูกเชิญให้มาในคริสตจักรให้เป็นโค้ชมาเป็นครูสอนกีฬาฟุตบอล นั่นคือจุดเริ่มต้น ผมได้ใช้ชีวิตแล้วก็ฝึกฝนแล้วพาน้องๆเยาวชนได้มาเชื่อพระเจ้า 10 กว่าคนทั้งทีม ความฝันของผมได้เริ่มเป็นจริงผมเห็นว่าทุกแมตช์ในการลงการแข่งขัน ประสบความสำเร็จจนกระทั่งมาถึง จุดแห่งการที่ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาฟุตบอลของเราทุกคนนั้นก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันนั้นก็จะถ่อมใจในการที่จะแปะแจกใบปลิว ในการที่จะเป็นพยานให้กับผู้แข่งขันถ้ามีโอกาสถ้านั่งใกล้กันอยู่ข้างสนามฟุตบอล จนในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์หลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดเราได้รับชัยชนะเลิศได้รับชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนั้นถึงแม้ว่าไม่ได้รางวัลที่1ไม่ได้ชนะที่1แต่ก็ได้อันดับ2นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ที่ผมได้มีส่วนร่วมและตัดสินใจมาถวายชีวิตและใช้ชีวิตอยู่ในคริสตจักร ไม่นานต่อมา ผู้รับใช้หรือผู้นำในคริสตจักรหรือเพื่อนร่วมงาน ในคริสตจักรนั้นก็ได้หนุนใจผมให้ มีส่วนในการที่จะ รับใช้พระเจ้ามากขึ้น ผมมีส่วนในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สำคัญก็คือว่ามีส่วนในการเข้าสู่วงดนตรีหรือเขาเรียกว่าทีมนมัสการ ในสมัยนั้น รู้สึกว่าผมอยากจะมีส่วนร่วมในการเป็นนักร้องเพราะเคยเป็นความใฝ่ฝันในอดีตเหมือนกันว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นผู้นำวงดนตรี แต่วันที่ผมได้ตัดสินใจนั้น ความฝันของผมนั้นดูเหมือนจะห่างไกลอีกเช่นกัน เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงดนตรีนั้นหรือทีมนมัสการนั้น ผมต้องช่วยกัน ยกของย้ายของ ย้ายเครื่องดนตรีเอาเครื่องดนตรีมาตั้งเก็บเครื่องดนตรีทุกวันสัปดาห์วันอาทิตย์ที่หลังจากที่นมัสการ ผ่านไปแล้ว ทำความสะอาดอุปกรณ์ดนตรีทุกชิ้นนั่นคือจุดแห่งการที่ผมได้ถูกฝึกฝน ผมยังต้องตัดสินใจในการเข้าสู่ชั้นเรียนพระคัมภีร์โรงเรียนพระคัมภีร์ได้สร้างผมสอนผมและพัฒนาผม วันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมนั้นเริ่มมีเป้าหมายเป้าหมายของผมนั้นก็จะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาอีกยาวไกล ผมเริ่มเรียนรู้ในการถ่อมใจเริ่มเรียนรู้ในการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่น เริ่มเรียนรู้ในการ ต้องอดทนต่อความตั้งใจของผมหลายเรื่อง จนในที่สุดแล้วนั้น ผมก็ได้ถูกคัดเลือกเข้ามาเป็นนักร้องประสานเสียงของคริสตจักร เมื่อคริสตจักรมีงานคริสต์มาส ผมก็ได้ถูกร้องขอให้มาเป็นนักร้องประสานเสียง มาฝึกในการที่จะฝึกร้องเพลงฝึกตัวโน้ตดนตรี ใช้เวลาในช่วงนั้น ก็หลายงานทีเดียวนะครับ จนกระทั่ง จากการเป็นนักร้องประสานเสียงก็กลายมาเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักร้อง backup ผู้นำนมัสการในสมัยนั้น และก้าวต่อมาก็คือก้าวของการเป็นผู้นำวงดนตรี ผู้นำ นมัสการในคริสตจักร นั่นคือจุดที่ทำให้ชีวิตของผมนั้นจากอดีตเคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะใช้ชีวิตเพื่อสังคม ผมก็รู้สึกว่าพระเจ้านั้นได้สร้างชีวิตผม ผ่านคริสตจักร ผมมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานพระเจ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำ นมัสการ ที่ต้องยืนอยู่ต่อหน้าคน นับสิบ นับร้อย นับพันนับหมื่น ในอดีตที่ผมผ่านมาไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ผมรู้ผมต้องใช้ความกล้าต้องใช้ความเชื่อต้องพึ่งพาในพระเจ้า เป็นอย่างยิ่ง นี่คือคริสตจักรที่เปรียบเหมือนกับสนามกีฬา ที่ได้สร้างผมให้เป็นเหมือนนักกีฬา นี่คือคริสตจักร ที่เป็นเหมือนโรงละครที่สร้างผมให้เป็นนักแสดง ที่ผมต้องฝึกในการแสดง โดยเฉพาะแสดงเพื่อพระเจ้า นี่คือโรงเรียนคริสตจักรที่เป็นเหมือนกับสร้างเราสอนเราให้เรามีความรู้พัฒนาความเข้าใจ ให้ทักษะชีวิตของผม เพื่อผมจะไปสอนและพัฒนาคนอื่นๆ ผมมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานไม่ว่าจะเป็นงานในการบริหารคริสตจักรร่วมกันกับทีมผู้นำ มีส่วนในการขับเคลื่อน ด้านการนำนมัสการทุกครั้งเมื่อนำนมัสการ ผมเต็มไปด้วยภาระใจ ผมเต็มไปด้วยใจแห่งการมุ่งมั่น เต็มไปด้วยใจแห่งความมีความตั้งใจสูง อยากจะเห็น คนพบพระเจ้าอยากเห็นคนรักพระเจ้า อยากจะเห็นคนนั้นติดสนิทกับพระเจ้าอยากเห็นคนที่นมัสการพระเจ้าได้รับการปลดปล่อยอยากจะเห็นคนนั้นมีชัยชนะอยากเห็นคนมีความเชื่อมีความชื่นชมยินดี ในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้อง และสำหรับแขกผู้มีเกียรติ หรือพี่น้องชาวค่ายที่กำลัง ชมกำลังฟัง สิ่งที่ผมได้เล่า ผมอยากจะหนุนน้ำใจและอยากจะบอกว่า ชีวิตนั้น ถ้าอยากจะมีผลต่อสังคม อยากจะใช้ชีวิตของเรา เพื่อใครสักคนใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า และพระเจ้าจะใช้เราให้มีส่วน พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราเมื่อเราถ่อมใจเมื่อเราเป็นคนที่ไม่เกี่ยง และพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราฝึกเราพัฒนาเราสอนเราให้ประสบการณ์กับเรา ขับเคลื่อนคริสตจักรขับเคลื่อนงานของพระเจ้า และมีส่วนในการขับเคลื่อนชีวิตของคน เมื่อเราตัดสินใจ ใช้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ทั้งหมด พระองค์จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่า พี่น้องครับหลายคนยังไม่ได้มีส่วนร่วมในคริสตจักรในงานหนึ่งงานใด มองหางานรับใช้มองหาเริ่มต้นจากความสนใจ จากความสนใจมันจะพัฒนาไปสู่ภาระใจ จากภาระใจจะกลายเป็นสู่ความชอบแล้วกลายเป็นของประทานในที่สุด นั่นคือพระเจ้าได้ทรงโปรดเตรียมชีวิตของเราไว้ ขอให้พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่กำลังชมกำลังฟัง ตัดสินใจวันนี้ถวายชีวิตของเขา ถวายชีวิตของเราเพื่อพระองค์ ให้พระเจ้าใช้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ